วันนี้ปิดคอร์ส แค่รู้ไปแล้วนะ คอร์สต่อไปก็วันที่27 28 29นะ ใครที่สนใจจะมาเข้าคอร์ส ปฏิบัติธรรมกัน นะ นี่การเข้าคอร์สแค่มาปรับ ความเข้าใจนะปรับสัมมาทิฏฐิ นะปรับ mindset เบื้องต้นแค่นั้นเอง ก็จะเข้าใจได้จริงๆไม่ใช่เรื่องง่ายนะเรื่อง ทั้งที่อยู่กับกายกับใจตัวเองมัน ไม่รู้กี่ชาติแล้วเนี่ย นะ ส่วนมากเราก็ เข้าใจไปตามแบบของสมมุติบัญญัติทั้งหลาย นะ สมมติเรียกเอา แล้วก็ติดอยู่กับสมมติที่เราสมมติกันขึ้นมานั่นแหละ มันเหมือนวิชาการทางโลกนะ วิชาที่มันมีอยู่จริงๆประจำโลกนี้ นะ ฟิสิกส์เคมีชีวะพวกนี้ โลกจะเปลี่ยนไปขนาดไหนนะฟิสิกส์เคมีชีวะก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ นะอันนี้เป็นวิชาที่มันมาจากธรรมชาตินะ ส่วนเรื่องการเมืองเศรษฐศาสตร์ อะไรอื่นๆนั้นล้วนแล้วแต่เป็นเรื่อง คนสมมุติมันขึ้นมานะ กฎหมายอะไรพวกนี้นะ คนสมมุติขึ้นมา แล้วความรู้ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างนี้ นะ ไม่มีที่สิ้นสุดแล้วแต่ว่า สังคมนั้นๆจะยอมรับเรื่องอะไรแค่นั้นเอง ในเรื่องของศาสนาก็เหมือนกันนะเรื่องของจริยธรรมเรื่องพิธีกรรมอันนี้เป็นเรื่องที่คนสมมุติขึ้นมาทั้งนั้น นะ แต่ของจริงก็คือนี่จิตเจตสิกรูปนิพพานเนี่ยนะ ในตัวปรมัตถสัจจะทั้งหลายเนี่ยในของจริง จะมีใครตรัสไม่มีผู้เจ้าตรัสรู้หรือไม่ตรัสรู้ ธรรมชาติก็เป็นอยู่อย่างนี้นะ ขันธ์ห้าไตรลักษณ์ปฏิจจสมุปบาทอะไรพวกนี้อันนี้คือของจริง นะ ของจริงที่เป็นอยู่อย่างเงี้ยไม่ว่าจะนับถือศาสนาไหนก็ต้อง มีขันธ์ห้ามีอายตนะมีธาตุมี กฎไตรลักษณ์อย่างเงี้ยอันนี้เป็นของจริง จะรู้หรือไม่รู้มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้นะ ในสิ่งที่เราทำมาอยู่ตอนนี้คือมาฝึก รู้ดูของจริงนะ ไม่ แต่กว่าจะหลุดออกจากสมมุติได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เวลารู้เวลาดูก็ส่วนมากก็ ดูสมมุติอยู่นั่นแหละติดสมมุติกันอยู่นั่นแหละ นะพอเห็นใจไม่สบายขึ้นมาก็ดิ้นหนีแล้วทีนี้ นะ คิดเอาเองว่า ไม่อยากให้ กายใจตัวเอง มันมีความทุกข์นะพอเจอภาวะไม่สบายกายไม่สบายใจนะวันนี้มีโยมถาม นะ เวลาไม่สบายกายไม่สบายใจทำยังไงจะทำยังไงก็ดูมันเฉยๆนี่แหละ เพื่อที่ให้มันเข้าใจว่านี่สภาพของ กายสภาพของใจก็เป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวมันก็สบายถ้ามันก็ไม่สบายของมัน ไปตามเหตุตามปัจจัยแค่นั้นเอง นะ มันในที่เราเรียนรู้อยู่นี่คือเพื่อให้เข้าใจธรรมชาติจริงๆมันเป็นอยู่อย่างนี้ นะ เพื่ออะไรเพื่อ ไอ้ตัวตัณหาอุปทานอะไรทั้งหลายเนี่ยมันจะได้ทำงานไม่ได้นะ มันอยากจะยึด เอาไว้เป็นตัวเป็นตนไม่รู้จะไปยึดตรงไหนนะเพราะ มันเข้าไปเห็นของจริงว่าอ๋อมันแค่ธรรมชาติล้วนๆเป็นอย่างที่มันเป็นอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้นะ มันพูดง่ายแล้วแต่ว่า มันเข้าใจยากเย็นแสนเข็ญนะไม่ใช่เรื่องง่าย ก็ต้องอาศัยการเพียรความเพียรที่มันต่อเนื่องย้ำๆซ้ำๆเหมือนเรา ตะไบ ขัดเหล็กเนี่ยนะจะให้มันเป็นรูปทรงอะไรเนี่ย นะ ขัดแก๊กสองแก๊กมันก็ยังไม่เป็นอะไรทั้งนั้นนะ มันก็ต้องขัดแล้วขัดอีกอย่างนั้นนะวัดแล้ววัดอีก นะ กว่าจะเป็นชิ้นงานอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งได้นะ ต้องอาศัยความเพียรให้มันต่อเนื่อง นะการภาวนาก็อย่างนั้นแหละ ย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีกอยู่อย่างนั้น นะจนกระทั่งมัน ค่อยๆเห็น ภาพของ ความจริงแท้ชัดขึ้นมานะว่ามันเป็นของมันยังไงนะมันเกิดมันดับไปยังไงมันเปลี่ยนแปลงยังไง มันไม่จีรังยั่งยืนยังไงนะ เพราะในเบื้องต้นเองเนี่ยนักภาวนาทุกคนนะก็จะ พยายามปลอบโยนตัวเองปลอบใจตัวเองนะว่า มันไม่เที่ยงนะ มันไม่ใช่ตัวตนนะใหม่ๆก็จะต้องเป็นอย่างนั้นไปก่อน นะเวลาเจอสภาวะอะไรขึ้นมาเนี่ย ทีนี้พอเห็นว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆเข้าทีนี้ไม่ต้องไปนั่งคิดให้มันหรอกมันเห็นของมันเอง นะมันเชื่อมั่นของมันเองว่ามันไม่เที่ยงจริงแฮะ มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจริงๆเนี่ยนะมันจะเข้าใจชัดเจนขึ้นมาเอง อันนี้ไม่ใช่เรื่องของการไปนั่งคิดเอาแล้วทีนี้ นะ ธรรมดาอยู่อย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นก็เราค่อยๆรู้ค่อยๆดู ค่อยๆทำความเข้าใจไปนะแล้วเราจะ ชัดเจนขึ้นมานะ เร่งก็ไม่ได้ นะ อยากให้มันรู้เร็วๆอยากให้มันบรรลุเร็วๆอะไรขนาดไหนมันก็ไม่ได้ทั้งนั้น นะ มันไม่ได้เร็วไปตาม ใจเราแต่ว่าถ้ามันจะเดินหน้าไปได้ก็ตามเหตุตามปัจจัยที่เรากำลังสร้างให้มันอยู่นี่แหละ นะเหตุปัจจัยนั้นคืออะไรก็คือ อาตาปีสัมมชาโนสติมาเนี่ยเหตุปัจจัย นะสร้างเหตุให้เขา พยายามฝึกรู้ฝึกดูไปมันอาจจะยังไม่ใช่สติสัมปชัญญะของจริง ก็ช่างมัน นะแม้จะเป็นความตั้งใจเป็นเจตนาอะไรก็ช่างเถอะนะ แต่พอเราทำบ่อยๆเข้าเนี่ยจิตก็จะเกิดความเคยชินกับการที่เข้าไประลึกรู้ เหมือนใหม่ๆเนี่ยเวลาเราคิดเราฟุ้งเนี่ยจิตมันฟุ้งไปไหนก็ไม่รู้นะมันไม่ค่อยจะกลับมา ก็จะรู้ตัวได้ช้านะแต่พอฝึกบ่อยๆเข้าทีนี้มันจะรู้เร็วขึ้นเองเผลอไปอีกละหลงไปอีกละอะไรเงี้ย มันจะรู้ได้รวดเร็วขึ้นเองโดยธรรมชาติของมัน นะเพราะก็อย่ามัว แต่ไปคิดเอาว่าเมื่อไหร่จะบรรลุแต่ไม่ยอมลงมือทำสักทีเนี่ยนะเมื่อไหร่จะพ้นทุกข์แต่ไม่ยอมฝึกตัวเอง ได้แต่คิดเอาเนี่ยไม่มีทางไปได้ นะ เวลาเราฟังคนอื่น นะเขาพูดเขาส่งอารมณ์อะไรเงี้ยบางที มันก็อยากจะเป็นเหมือนเขานะ อยากจะเห็นมันเขาความเกิดดับมันเป็นอย่างนี้ มรรคผลนิพพานเป็นอย่างนี้อะไร อยากเป็นเหมือนเขาก็อย่างนั้นแหละนะแต่ว่า พอเข้าจริงแล้วเนี่ย จะถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ อาจอีกสัก10 ชาติข้างหน้า ปีหน้าเดือนหน้า วันนี้พรุ่งนี้อะไรก็ไม่รู้นะเราไม่มีทางที่จะไปกะเกณฑ์ได้เลย นะ เพราะที่จริงแล้วมันก็ไม่มีช้าไม่มีเร็วนะมัน เวลาทั้งหลายก็แค่เป็นเรื่องสมมตินะ ถ้ารู้ปัจจุบันขณะอยู่ได้เนี่ยก็จะเห็นเองว่า แต่ละวันนั้นผ่านไปเร็วแป๊บเดียวหมดวันละ นะ แต่ถ้าไม่รู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยมันเพลิดเพลิน นะ พอใจยินดีเบื่อหน่ายอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเราอยู่กับอดีตกับอนาคตนะก็จะเป็นอย่างนั้นรู้สึกช้าแบบ ว่าแต่ละวันผ่านไปอย่างน่าเบื่อหน่ายไม่มีอะไรน่าสนุกสนานตื่นเต้นเร้าใจอย่างเงี้ยนะ แต่พอรู้ตัวอยู่บ่อยๆเขาก็จะรู้เองว่าโอ้ นะแป๊บเดียวมันหมดละหมดวันไปอีกละ หมดวันไปอีกละอยู่อย่างนั้นนะ ถ้าเรา ฝึกรู้อยู่เงี้ยบ่อยๆก็แปลว่าจิตมันมีงานทำอยู่ตลอดเวลา นะเวลาเราเร่งงานเนี่ยไอ้นั่นก็ยังไม่ได้ทำไอ้นี่ก็ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวก็หมดวันเดี๋ยวก็หมดวันนะยังไม่เสร็จสักทีอย่างเงี้ยนะ เวลาเรามีงานทางใจทำภายในเนี่ยนะเราก็จะรู้สึกอย่างนั้นนะ เอายังไม่ทันรู้เรื่องอะไรหมดวันไปอีกแล้ว นะ พยายามสู้ไอ้ความฟุ้งมาครึ่งค่อนวันกว่าจะหายฟุ้งได้เอา มืดอีกแล้วอะไรเงี้ยนะพอจะมีสติขึ้นมาหน่อยอ่ะไปอีกแล้วหมดวันอีกแล้วอะไรเงี้ย นะที่จะรู้สึกอย่างนั้น นะเพราะอะไรเพราะว่าจิตไม่ว่าง มันจะรู้สึกว่าไม่ว่างที่จริงจิตก็ไม่เคยว่างหรอกจิตก็มีอารมณ์อยู่ตลอดเวลานั่นแหละแต่เราจะรู้สึกว่า มันว่างมันไร้สาระนะ วันนี้ปฏิบัติแล้วไม่ได้อะไรเลยมีแต่ความฟุ้งความคิด ความปวดความเมื่อยอะไรก็ไม่รู้แต่แท้จริงแล้วไอ้การที่ไปเห็นความฟุ้งความคิดความปวด นะล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์กับเราทั้งนั้นเลยถ้าเราเห็นมันจริงๆนะ เห็นว่ามันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นจริงๆเนี่ยนะ โดยที่ไม่ไปก้าวก่าย กฎธรรมชาติทั้งหลายได้นะ รับรองได้ว่าไม่สูญเปล่าหรอก นะ ปัญญาจะค่อยๆเกิดขึ้น ยอมรับความเป็นจริงมากขึ้นเองว่าอ๋อมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นมันเป็นเช่นนั้นเองเนี่ยนะก็เลิกยุ่งไปเองอะนะแต่ถ้ามัวแต่ไปติดสมมติอยู่นั่น นะเมื่อไรจะสงบเมื่อไรจะสบายนะ เมื่อไรจะหายปวดพอปวดก็ขยับขาหนีมันอย่างเงี้ย พอมันฟุ้งมากก็หาเรื่องคิดให้มันอย่างเงี้ยนะพอมันง่วงก็ลืมตาคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้มันจะได้หายง่วงอะไร นะพอไปวิ่งหนีมันอยู่งั้นก็มันก็เลยกลายเป็นว่าไม่เห็นของจริงสักที นะนักภาวนานี่เขาไม่หนีอารมณ์นะแต่ว่าไม่ได้ไป ต่อต้านไม่ไปสู้อะไรกับมันนะเพียงแต่ว่าเป็นแค่สังเกตการณ์เฉยๆ จะห้ามปรามมันก็ ใหม่ๆอาจจะรู้สึกว่ามันทำได้อยู่นะ แต่พอดูบ่อยเข้าจะรู้เองว่ามันเป็นการกดข่มไว้แค่นั้นเองมันทำอะไรไม่ได้เลย แล้วมันก็จะเลิกยุ่งไปเองทีเนี้ย นะ ก็ปล่อยให้มันทำงานไปเอาคิดรู้ไป ฟุ้งก็รู้ไปอย่างเงี้ยนะ มันเป็นอะไรก็รู้ตามอย่างที่มันเป็นไปแค่นั้นนะไม่ยุ่ง นะถ้าเราวางใจอย่างนี้ได้ก็ นะก็จะรู้สึกได้เองว่าใจมันสบาย นะมันไม่คาดหวังกับอะไรนะมันจะบรรลุอะไรเมื่อไหร่ก็ช่างหัวมัน นะไม่ใช่หน้าที่ของเรา นะ มันไอ้ที่รู้อยู่นี่มันรู้จริงไหมเนี่ยบางคนหลายคนชอบถาม นะไอ้ที่รู้เนี่ยมันใช่ไหม นะมันจะใช่ไม่ใช่ก็ช่างมันไม่ต้องไปให้ความสำคัญ นะ ถ้ามันไม่หลุดออกจากกายจากใจใช้ได้ทั้งนั้นแหละ รู้กายอยู่รู้ใจอยู่เนี่ยใช้ได้ทั้งนั้น นะอย่าไปอะไรกับมันนักหนา นะเพราะรู้วันนี้ก็รู้เดือนหน้ารู้ปีหน้าความรู้จะละเอียดละออแตกต่างกันไปเรื่อยๆ นะวันนี้ปฏิบัติเจอสภาวะรู้เท่าทัน นะก็คิดว่าตัวเองเข้าใจแล้วนะ ผ่านไปสัก10 วันไอ้ที่ว่าเข้าใจมันกลายเป็นเรื่องที่ละเอียดลงไปอีกนะ ผ่านไปปีนึงก็จะเห็นละเอียดก็ไปอีกไง นะไปเรื่อยๆแบบนี้อันนี้เป็นธรรมชาติ นะของปัญญาที่เขาจะเข้าไปขุดคุย นะเพียงแต่ว่าอย่าหยุด การรู้สึกตัวแค่นั้นแหละ นะ ทำรู้ให้มันต่อเนื่องเนืองๆไป นะถ้าเราไม่หยุดสักอย่างเดียวอ่ะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็ นะไปถึงจุดหมายปลายทางที่เราหวังไว้ได้นะ แต่ถ้าหยุดมันก็จบอยู่แค่นั้นแหละ นะ อย่าลืมว่าจิตเนี่ยมันพร้อมที่จะไหลลงไปสู่เบื้องต่ำอยู่เสมอนะ ไปจมอยู่กับอำนาจของอกุศลได้ง่าย นะการจะอยู่ๆจะยกจิตขึ้นมาให้อยู่เป็นกุศลอยู่ทั้งวี่ทั้งวันนะไม่ใช่เรื่องง่ายนัก นะ ในการที่เราเริ่มต้นจากการมีสติสัมปชัญญะนี่แหละมันจะค่อยฝึกจิตให้ อยู่กับกุศลได้เนืองๆนะเพราะว่าตัวสติสัมปชัญญะมันเป็นตัวกุศลของมันอยู่แล้ว นะ มันรู้สึกตัวทีๆเข้าไปทีเข้าไปนะจิตก็มีกำลังขึ้นมานะ ในตัวกุศลเป็นอย่างนั้นนะ พอเกิดบ่อยๆเข้าจิตมีกำลังปลอดโปร่งโล่งเบา นะ แต่ถ้าจมอยู่กับอกุศลบ่อยๆก็เศร้าหมองอย่างนั้นแหละห่อเหี่ยว ไร้เรี่ยวแรง นะ หมดอะไรตายอยากอะไรเงี้ย มันก็จะรู้สึกงั้น นะ มันทำไป นะแต่นี้ก็อยู่ที่ว่าเราเห็นทุกข์ชัดแค่ไหนแค่นั้นเอง ไอ้ที่ดูอยู่เนี่ยนะ บางคนดูเหมือนว่าชีวิตมีแต่ความทุกข์นั่นเลยที่ผ่านมานี่ทุกข์เหลือเกิน แต่เข้าจริงเนี่ยเห็นทุกข์หรือเป็นทุกข์นะ บางทีก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะไปดูตัวเองเถอะ นะถ้าเป็นทุกข์ไปกับมันเนี่ยแปลว่าไม่ได้เห็นทุกข์หรอกแต่เห็นทุกข์มันไม่เป็นทุกข์นะ ถ้าเห็นทุกข์มันไม่เป็นอะไรกับมันเลยนะ มันเป็นเพียงผู้รู้ผู้ดูอยู่แค่นั้นเอง ถ้ามันเห็นทุกข์ได้เนี่ยโอ้ไอ้นี่ก็ทุกข์ไอ้นั่นก็ทุกข์โอ้ไม่เอาแล้ว นะมันก็จะ มีความภาคเพียรพยายาม ของมันเองโดยอัตโนมัตินะจิตเนี่ย แต่ถ้าเป็นทุกข์เนี่ยโอ้ยมันไม่เอาแล้วนะ ไม่รู้จะเพียรไปเพื่ออะไรนะบางที นะ เพียรก็เพียรแบบ ด้วยความอยากด้วยตัณหานะไม่ได้เพียรด้วยสติปัญญาสักเท่าไหร่ พยายามที่จะดิ้นหนีพ้นจากความทุกข์เหล่านั้นก็แค่นั้นเอง นะแต่จริงแล้วเราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อที่จะหนีทุกข์นะแต่ปฏิบัติเพื่อให้เข้าใจทุกข์ให้รู้เท่าทันทุกข์จนกระทั่งเลิกทุกข์ไปกับมันแค่นั้นเอง ไม่ได้หนีไปไหน นะ นะครับฝากเอาไว้นะวันนี้เดี๋ยวจะทำวัดเร็วหน่อยเพราะว่ามีสอบอารมณ์ นะ ห้องซูมนะวันนี้นะเลื่อนมาตั้งแต่เมื่อวาน นะ เดี๋ยวสวดมนต์กัน